Free Fire เทคนิคเอาชนะศัตรูง่ายๆเมื่อคุณไม่มีของ จากสมการและความเป็นไปได้ทางทฤษฎี สิ่งแรกที่เราควรคิดเลยก็คือ หาจุดศัตรูให้ครบทุกคนนะครับ ซึ่งผมก็นั่งดูนานแล้วนะครับ ก็เห็นศัตรูแค่สามตัวก็คือตรงนี้แล้วก็อีกสองตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งให้เราใจเย็นนะครับผม จากนั้นให้เราเลือกเปิดตัวที่ยืนนิ่งที่สุดนะครับ ใช่ครับที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าผมจะยิงตัวขวาแล้วก็ลากไปในระดับเดียวกันไปยิงตัวซ้ายต่อ
บ่ยิง
Nope.
ได้บ่ล่ะใครว่ายิงหัว
โอเคครับผมผมพลาดเปลี่ยนแผน
ตายมึงอะตาย
ซึ่งจุดที่ผมอยู่กับจุดที่ศัตรูอยู่นั้นมันเป็นเนินนะครับผม ซึ่งเป็นเนินต่างระดับกัน เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนที่เล่นไปเล่นตรงเนิน เพราะผมจะใช้เหลี่ยมบักเนินในการยิงเขา นี่คือเนินของศัตรู แล้วนี่ก็คือเนินของผมนะครับ ผมจะขยับจากขอบเนินตรงนี้ให้พอที่ผมจะยิงได้ ใช่ครับ ในมุมมองของศัตรูจะมองเห็นผมเป็นแค่หัวนิดเดียวนะครับ หรือแทบจะมองไม่เห็นเลย แล้วเวลาที่เขาสโคปมาเป้าก็จะไม่ล็อกด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผม ผมสามารถยิงตอบโต้เขาได้ เมื่อผมยิงศัตรูตัวนี้ดาวแล้ว สิ่งแรกที่ผมควรคิดเลยก็คือ เราควรกดดันศัตรูไม่ให้เขาชุบกันได้ไวนะครับผม ก็คือการชุบกันครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาในการชุบสามวินาที แต่ผมจะทำการเจาะไอ้วอลเขา ซึ่งการเจาะไอ้วอลหนึ่งครั้ง แน่นอนครับผม ผมใช้เวลาไม่ถึงสามวิแน่นอน เมื่อผมเจาะไอ้วอลแตก เขาก็ต้องเปลี่ยนจากการชุบเพื่อนมาวางไอ้วอลใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลาในการชุบเพื่อนมากครับผม แล้วในจังหวะนี้ก็เปิดโอกาสให้เพื่อนเราที่อยู่ฝั่งขวามือ วิ่งเข้าไปหาศัตรูได้ง่ายครับ เมื่อเขาชุบกันขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่เขาควรทำเลยก็คือโฟกัสตัวใกล้ก่อน ใช่ครับ เขาจะโฟกัสแค่เพื่อนผม จังหวะนี้ก็จะเป็นโอกาสให้ผมเข้าไปชิดเขาได้ง่ายขึ้น ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงกล้ากดลิงเข้าไปเก็บของ เพราะว่าผมเห็นศัตรูสองตัวเนี่ยเข้าไปจุดกำบังแล้วนะครับผม ปกติแล้วการที่เรากดลิงเนี่ย เราจะไม่เปิดศัตรูก่อนแน่นอน ซึ่งเราจะรอให้ศัตรูยิงเราก่อน แล้วรอสวน ซึ่งแน่นอนครับผม ศัตรูต้องคิดแบบผมแน่นอน เขาก็เลยไม่ยิงผมนะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงรอให้ลิงผมหมด แล้วค่อยยิงทีเดียวเลยก็ได้ ใช่ครับ มันก็เลยเปิดโอกาสให้ผมเก็บของได้อย่างชิวๆ ซองเก่ากับเลือดแค่ห้าสิบหก skill ไฮยาโตะทำงานเต็มระบบ แน่นอนครับผม ผมให้ตัวละสองเม็ดพอ สองร้อย ไอ คิว